GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นยังคงไหวไหมและเป็นยังไงบ้างในสายตาของ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU และผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์การ์ดจอในระดับเบานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราโฟกัสในค่ายเขียวนะครับในการ์ดจอระดับล่างๆนะผมใช้คำว่าล่างๆแล้วกันซึ่งเอาจริงๆแล้วนะทุกคนอาจจะมีงบไปถึง สี่สิบ ซีรีส์ทุกคนอยู่แล้วนะครับคือหมายความว่าถ้าทุกคนมีงบเนี่ยคุณเองต้องไป สี่สิบ ซีรีส์ สี่ศูนย์หกศูนย์ หกสิบ Ti เจ็ดสิบ เก้าสิบอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีงบกับทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องแรกหรือว่าการ์ดจอที่มันราคา สี่พัน นะ สี่พัน กว่าบาทแล้วกัน สี่พันหกร้อย อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันมีตัวที่แรงกว่านี้อย่างเช่น สามศูนย์ห้าศูนย์ หกกิก เจ็ดพัน กว่าบาท สี่ศูนย์หกศูนย์ หมื่นกว่าบาทแล้วก็ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ก็ หมื่นห้าพัน และอะไรประมาณนั้น หมื่นสามหมื่นสี่พัน อะไรประมาณนั้นซึ่งผมมองว่าหมื่นหนึ่งอาจจะถูกสำหรับใครหลายๆคนแต่ขณะเดียวกันอย่างที่ผมอธิบายไปทุกครั้งนะครับคนเรามีงบประมาณไม่เท่ากันถ้าคุณต้องการแบบคุณไม่เล่นอะไรเยอะหรือว่าคุณมีงบประมาณแค่นี้ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ เป็นตัวเลือกที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ดีกว่าถ้าคุณมีงบเท่านี้ดังนั้นเนี่ยการ์ดจอตัวนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนถามผมมาเยอะนะครับว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ ในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันยังคงโอเคไหมถ้าตอบตามนิสัยของผมตอนนี้ผมยังตอบเลยว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะแต่จะให้มันเวอร์วังอลังการก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับข้อมูลของ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็พูดตรงๆนะว่ามันไม่รอดหรอกแต่มันก็ไม่ได้แย่เอาใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าใน สิบหก ซีรีส์อย่างเงี้ยหนึ่งหกห้าศูนย์เป็นรุ่นเดียวที่ยังคงเหลือรอดและมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะรุ่นพี่ของมันไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ Super เลิกผลิต หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ Super หนึ่งหกศูนย์ Ti เลิกผลิตทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีตัวเลือกอะไรมากนักในมุมของคนที่งบประมาณไม่เยอะนะครับดังนั้นอ่ะในปัจจุบันในการ์ดจอมือหนึ่งนะผมขอนับเฉพาะการ์ดจอมือหนึ่งนะหนึ่งศูนย์สามศูนย์ก็ต่ำเกินไป สามศูนย์ห้าศูนย์ หกกิกก็อาจจะสูงเกินไป สี่ศูนย์หกศูนย์ อาจจะยิ่งสูงเกินไปสำหรับใครหลายคนนะครับดังนั้นเนี่ยจะสูงหรือจะต่ำก็ตามนั้นแหละนะครับแต่ว่าหนึ่งห้าศูนย์ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราคงปฏิเสธไม่ได้ถ้าเราจะประกอบเครื่องประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ แล้วเราวงเล็บว่าเราอยากได้การ์ดจอค่ายเขียวนะครับนี่คือ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับที่เหลือเพียงรุ่นเดียวในตลาดตอนนี้เพราะที่เหลือนั้น อี โอ แอล หรือว่า End of Life หรือว่าจริงๆแล้วถ้าพูดกันง่ายๆคือเลิกยุติการผลิต หนึ่งหกห้าศูนย์ ยังคงผลิตอยู่ใน สิบหก ซีรีส์เป็นสถานกรรม Turing ที่เหลือเพียงรุ่นเดียวแล้วกันคราวนี้ถ้าเราว่ากันที่ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ตัว แอล หนึ่ง แอล สอง Cache ก็จะปกตินะครับคือ แอล หนึ่ง จะมี หกสิบสี่ กิโลไบต์ครับ แอล สอง Cache ก็จะแค่หนึ่งเมก CUDA Core ก็ตามราคานะครับ แปดร้อย ร้อยเก้าสิบหก ครับ ไม่มี อาร์ ที Core ไม่มี อาร์ ที Core ก็หมายความว่ามันไม่มี Ray Tracing อ่าไม่มี Tensor Core ก็หมายความว่ามันไม่มี ดี แอล เอส เอส แต่ว่าชดเชยด้วย เอ เอฟ เอส อาร์ ได้นะ Fidelity Super Resolution ได้หรือว่า เอ เอฟ เอส อาร์ ที่เป็น Open Source ของทาง เอ เอ็ม ดี ที่จะช่วยให้ หนึ่งหกห้าศูนย์ นั้นพอรอดในปัจจุบันนั่นเองนะครับ Base Clock หนึ่งจุดสี่ ครับ Boost Clock หนึ่งจุดหก ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ Memory Clock ก็ สิบสอง Gigabit per sec หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ข้อดีของ หนึ่งหกห้าศูนย์ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆเขาออกมาเนี่ยเป็นแค่ จี ดี อาร์ ห้า เหมือนกับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แต่ว่าในปัจจุบันนั้นเขาก็ถูกอัปเกรดให้เป็น จี ดี อาร์ หก เรียบร้อยแล้วแบบเงียบๆด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยเป็น จี ดี อาร์ หก หมดแล้วนะครับ แรม สี่ กิก จี ดี อาร์ หก หกร้อยยี่สิบแปด บิตอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะแต่ Memory Size อาจจะน้อยนิดนึง อันนี้ต้องเข้าใจแต่ว่าก็นั่นแหละ หันมาดูราคาก็ สี่พัน กว่าบาท Bandwidth หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง gig per sec ครับ ที ดี พี เจ็ดสิบห้า วัตต์ เจ็ดสิบห้า วัตต์ของ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันกึ่งๆ เหมือนต่อไฟเลี้ยงไว้หลอกๆเฉยๆอะถ้าเราย้อนกลับไปที่ สามศูนย์ห้าศูนย์ พวกนี้มันจะกินไฟแค่ เจ็ดสิบ วัตต์ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่อไฟเลี้ยง ดังนั้นเนี่ย หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยเหมือนต่อไว้ขำๆ เพราะมันกินไม่เยอะนะมันกินแค่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ พอมันกินแค่ เจ็ดสิบห้า วัตต์เหมือนต่อเผื่อ มันไม่ได้กินไฟอะไรหรอก เพราะว่ามันดึงไฟจากเมนบอร์ดก็ครบแล้ว เจ็ดสิบห้า วัตต์ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ safe อะหมายความว่าถ้าสมมติว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ กินไฟ เจ็ดสิบห้า วัตต์ แล้วมาใส่กับเมนบอร์ดที่ support เจ็ดสิบห้า วัตต์อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ safe เขาก็เลยต่อไฟเลี้ยงให้มันเผื่อเรียก แต่ผมเผื่อเรียกไม่เกิน ห้า วัตต์หรอก เพราะว่า supply ที่แนะนำก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ว่าถ้าประกอบกับ iHAVE iHAVE จะให้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze แท้ๆไป หรือไม่อาจจะเป็น หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ก็โอเคนะครับ ราคาเริ่มต้น สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท คราวนี้ถ้าพูดถึง position หรือว่าตำแหน่งของ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนเหมาะกับใครดีกว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นเกม และไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องภาพสวยภาพล้ำหรือว่าเล่นเกมแบบใหญ่แน่นอนพวก สาม เอ ใหญ่ๆ อันนี้ผมพูดตรงนะ ตัดไปได้เลย เหนื่อยนั่นหนึ่งหกห้าศูนย์เหมาะสำหรับคนที่แบบเล่น พับจี กับเพื่อน เล่น Valo เล่น Apex เล่น ไฟว์ เอ็ม เล่น อาร์ โอ เล่น Dota เล่น อาร์ โอ วี เล่น แอล โอ แอล เล่น ซี เอส ทู เล่น Overwatch ขำๆกับเพื่อน มันก็ยังพอไปได้รอดอยู่ ถ้าสมมุติว่าประกอบเป็นเครื่องในงบ หมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วกัน แล้วคุณอยากได้ก้ายเขียว มันคือล็อกมงเว้ย คือคุณไปการ์ดจอตัวไหนไม่ได้เลย ผมยกตัวอย่างเครื่องที่ผม test ไปแล้วแล้วกันนะครับ มันจะเป็น ไอ สาม สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ เอฟ สี่ Core แปด Thread Mainboard ASRock เอช หก หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส เอ็ม ดอท ทู การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ทรี เอ็กซ์ ทู นะครับ แรม สี่ กิก แรมเครื่องก็ สิบหก กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิก Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus แล้วก็เคสเนี่ยเป็น iHAVECPU ศูนย์สาม นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าอยากได้แรงกว่านี้ หมื่นหก หมื่นเจ็ด คุณเอา สามศูนย์ห้าศูนย์ หก กิกไป ถ้า สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง คุณเอา สี่ศูนย์หกศูนย์ ไป ยกตัวอย่างนะ แล้วถ้าถามว่าเล่นได้เท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้ผมมีผลการทดสอบมาให้ดู Marvel Spider-Man Miles Morales ต้องปรับ Medium แล้วต้องเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ช่วย ถ้าคุณอยากเล่น ก็จะได้ หกสิบแปดสิบ เฟรม ก็เอ้ยก็ได้อยู่นะ Call of Duty Warzone ต้องปรับกลางครับ เป็น Full เอช ดี Balance และโชคดีที่มันรองรับ เอ เอฟ เอส อาร์ สาม Frame Gen ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรมเนี่ยมันก็รอด ถ้าเราปรับกลางเนี่ย Warzone มันก็รอดนะครับดังนั้นเนี่ย Warzone มันก็รอดเราก็สบายแล้วนะครับ Forza Horizon ห้า Full เอช ดี ปรับ High เนี่ย เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า เฟรมนะ อาจจะดูไม่สูงหรอก อาจจะดูต่ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเครื่อง หมื่นสี่พันเอง Cyberpunk เนี่ยปรับ low หมดเลย เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance เนี่ย หกสิบถึงแปดสิบห้า เฟรม Forbidden West ปรับ very low หมดเลย พลังดิบก็ไม่ไหว ถ้าเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ช่วยก็ สี่สิบถึงห้าสิบห้า เฟรม Palworld ทุกอย่าง very low ก็ได้ หกสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรม ดังนั้นน่ะถ้างบหมื่นสามหมื่นสี่เราก็คงหนีไม่พ้นนะ เพราะว่ามันติดเรื่องงบประมาณเป็นต้นนะยกตัวอย่างติดเรื่องของอะไรหลายๆอย่างบ้างนะครับโดยส่วนตัวที่ผมมองว่า ไอ สาม สอง เอฟ มันก็เอาอยู่สบายๆ อัพ ซี พี ยู ไปอาจจะไม่ได้เห็นผล ถ้าจะอัพ ซี พี ยู อัพการ์ดจอดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยหมื่นสี่เล่นได้เท่านี้ผมมองว่าโอเคแล้ว ทุกอย่างอาจจะต้องพึ่ง เอฟ เอส อาร์ บ้าง ทุกอย่างอาจจะไม่ได้ปรับสุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ เกม สาม เอ เกม Triple A เกม Big Name ก็อาจจะเล่นไม่ได้ อันนี้ก็เรื่องปกติ หมื่นสี่พัน แล้วทำงานปกติล่ะดู Netflix ดู YouTube เล่น Facebook เข้า Microsoft Edge ประชุม Zoom หรือแม้กระทั่งทำงานตัดต่อเล็กน้อยหรือว่า Photoshop พวกนี้สบายหายห่วง และนี่คือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ iHAVECPU นั้นมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์จริงๆที่ test ไปแล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ ดูผมแล้วอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ และอยากเห็นการ์ดจออะไรขอให้บอกใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผม test ให้ดู เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ